เอาละ
ตรงปะ
อืม
นี่เดี๋ยวฉีดน้ำแร่ให้ดู เมื่อกี้มันออกอะเป็นสีดำๆนี่ไงออกมาละ
ลองเปิดดูดิลองเปิดดูข้างในอ่ะ
นี่เป็นสีดำเห็นปะ
เห็นเนี่ย
เปิดได้ป่ะ
เปิด
เปิดไงวะ
ลองลองงัดดูเอา มีงัดได้ปะ ลองงัดดู
ลองฉีดใหม่ดิเปิดไม่ออกอ่ะ
มันออกมาเว้ยแต่ว่ามันเป็นเศษอะเห็นปะ
มันที่จริงก็ไม่น่ามีป่าวะ เนาะ
เออ
มันคือเศษอะไรดำๆอ่ะดูดิ
เห็นไหม อุ้ยสกสกปรกว่ะแล้วฉีดหน้ามาตั้งนานฉีดมาครึ่งขวดแล้วอะ
อืม
นี่นะน้ำแร่
อืม
มานี่กูงัดให้มา มานี่มานี่กูงัดให้
อ่ะ งัดให้หน่อย
อ่ะมาดิ
เอาเอาอะไรงัดเอานี่
มาตรงนี้ เอานี่งัดเอานี่งัด งัดตรงนี้งัดตรงนี้ งัด
ไหนอันนี้มันอืม
ไม่งัดไปในรูนี้
เดี๋ยว
โอ้
โอ้ยงัดออกมาดูเลย มันมีเศษขนาดเนี้ยดูดิ
นี่นี่ดู
ไม่ออกว่ะ
ออก ลองงัดดู
อ๋อนี่นี่
เดี๋ยวมันก็ออกนี่มานี่
นะ
เอาตรงนี้งัดดินี่ นี่นี่มานี่มา
ออกละ
อืม
แกะยากด้วยนะไอ้เหี้ย
ขาเย็นเลย อุ้ยทำไมขวดข้างในเป็นสีดำอย่างเงี้ย
โอ้โหอะไรวะน่ะ
อะไรอ่ะ
อะไรวะยางอะ ไม่น่าใช่
ยางก็ดำเหรอทำไมเป็นเงี้ย
ไม่ใช่
ดูดิ
ยางอันนี้มันหลุดเข้าไปเปล่าวะไม่น่าใช่อ่ะ
กัดยางเหรอทำมันมีอะไรอ่ะข้างในอ่ะ
อะไรไม่รู้ดูดิ
ดูดิดูดิ
อี
โห
เอ้ยเดี๋ยวไปเทใส่ถ้วยเลย
โอ้โห น้ำแร่อะไรเนี่ยแร่ทองคำหรือว่าแร่ถ่านวะเนี่ย ทำไมมันดำขนาดเนี้ย
อะไรวะเนี่ย
อะไรอ่ะ
ขวดแม่งดำหมดเลย
ดูดิปลายก็ดำเนี่ย ปลายไอ้เนี่ย
เป็นแร่ของแท้เปล่า เทเลยโอ้โห
เออแม่งเอาอะไรมาฉีดกันวะสรุปแม่งซื้อมาขวดขวดพันกว่าเนี่ยกูอยากรู้จริงๆอะไรอ่ะ
โห
แร่
เฮ้ยแล้วแม่งเป็น
อะไรอ่ะ
หุยอะไรอ่ะแล้วนี่คือกูฉีดหน้าไปครึ่งขวดกูฉีดอะไรไปมีหน้ากูยิ่งฉีดกูยิ่งเป็นสิว
ขุยๆอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
กูว่าไม่ไหวอะ
เฮ้ยใครมากดไอ้นี่หน้าบ้านวะ
อืม อืม
โอ๊ยตายละ นี่
นี่ใยอะไรเนี่ย
ของเขาใช้ดีนะ
ใช้ดีมาก
แฟนขี่มอเตอร์ไซค์ข้างนอก
อืม ใช้ดีมาก
โอ้โห
ซูมได้ไหมยายอะไรเนี่ย
กล้าใช้ กล้าใช้อีกไหมเนี่ยไม่กล้าซื้อใช้แล้วเนี่ย
อะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ เอิมคืออะไรอ่ะ อืม
นี่กูฉีดอะไรเข้าไปในหน้าเนี่ย
โอ้โห
มามาเอาขามา
เอ้ย โอ้โห
อะไรอ่ะ
โอ้โห
โอ้ยจ่ายตังค์ตั้งแพง เพื่อซื้ออันนี้มาฉีดหน้าเหรอ
โอ้โห
ดูดิ
อืม
อะไรอ่ะ
เหมือนมันเป็นยางที่ฝาหรือเปล่าอ่ะ
โอ้ยพอเหอะ
เฮ้ย
อี
ไม่ใช้แล้ว
อืม